Good morning, everyone, and welcome to the Genius English class นะครับ ขอต้อนรับน้องๆ เข้าสู่คลาสภาษาอังกฤษของเรานะครับ วันนี้เราจะมาฝึกในเรื่องของการออกเสียงพยัญชนะกันนะครับ วันนี้มีพยัญชนะอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับสัปดาห์แรกนะครับคาบแรกของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาฝึกในส่วนของ 4 คำนี้ด้วยกันนะครับคำแรกเลยที่เราเห็นบนหน้าจอตอนนี้นะครับ คือคำว่าอะไรเอ่ยพยัญชนะตัวแรกคือพยัญชนะตัวไหนเอ่ย ข้อที่ 1 ไหนตอบครูหน่อยเร็ว ใช่เลยนะครับ เก่งมากๆเลย ตัวที่ 1 นะครับ คือพยัญชนะ P นะครับ P นะ P ออกเสียงว่าอย่างไรครับน้องๆ P ออกเสียงว่า P P P นะครับหมวดแรกของเราในวันนี้เลยนะครับ ทั้ง 4 คำเนี่ยจะใช้อวัยวะเดียวกันก็คือจะใช้อวัยวะ 2 ริมฝีปากของเรานะครับ ทั้งริมฝีปากบนและก็ริมฝีปากล่างนะครับ และออกเสียงเนี่ยเราก็สามารถประกบสองริมฝีปากของเรา แล้วก็พ่นเสียงออกมาเลยนะครับ ตัวที่ 1 นะครับ ดูกันใหม่อีกครั้งหนึ่งพร้อมๆกันเนาะ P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  ไหนลองออกเสียงตามคุณครูครับ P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  โอเค เก่งมากครับ ตัวอย่างคำนะครับ P ก็คือ pen นั่นเองนะครับ pen เนาะ ตัวที่ 2 นะครับ B นะครับ B B ออกเสียง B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  ออกเสียง B B B ball นะครับ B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  ball นะครับต่อไปคำที่ 3 M นะครับ M ออกเสียง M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  นะครับ ตัวอย่างคำก็คือ man นะครับ man M M M man นะครับ และคำสุดท้ายตัวสุดท้ายนะครับ คือ W นะครับ หรือว่า W นะครับW นะครับ ออกเสียงว่าอย่างไรเอ่ย W ออกเสียงว่า w w w นะครับ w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  ตัวอย่างคำ woman นะครับ woman เป็นไงบ้างครับน้องๆ ยากไหมเอ่ย ไม่ยากนะครับทั้ง 4 ตัวนี้นะครับ อย่าลืมต้องออกเสียงโดยการใช้อวัยวะเดียวกันก็คือสองริมฝีปากของเรานะครับ แล้วก็พ่นเสียงออกมาเนาะไหนเรามาทบทวนกันหน่อยครับ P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  pen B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  ball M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  man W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  woman น้องๆสามารถไปฝึกฝนกันเองที่บ้านนะครับ โดยการสแกน QR code แล้วก็ฝึกไปพร้อมๆกับคุณครูนะครับ ออกเสียงตามคุณครู ออกเสียงให้เหมือนกับคุณครูนะครับ เดี๋ยวน้องๆก็จะเก่งภาษาอังกฤษเองเนาะ แล้วก็อย่าลืม 4 คำนี้นะครับ 4 ตัวนี้ 4 พยัญชนะนี้นะครับ ออกเสียงคล้ายๆกันนะครับ เพราะว่าใช้อวัยวะเดียวกันนะครับ P P B B M W นะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ Goodbye.